สวัสดีครับสบายดีเบิร์ดสุภูสุคนมามื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่งปลาพี่น้อง ปลาแม่น้ำท่าจีนอยู่วัดท่าไม้พี่น้อง ไปไปเบิ่งนำกันพี่น้องปลาหลายคักอู้ยสุดยอดบ่เคยเห็น ทั้งหลายทั้งใหญ่พี่น้องเอ้ย เป็นครั้งแรกเลยมื้อนี้ ไปไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ปลาเยอะมากพี่น้อง ว้าวยอดเลย เห็นบ่พี่น้อง ป๊าด เจ้าตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ว้าวยอด หลายพี่น้องอันนี้คือแม่น้ำท่าจีนพี่น้องเอ้ย อันนี้อยู่วัดท่าไม้ ป๊าดโถพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆ พู้นน่ะ เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ทุกคน โอ้สุดยอดเลย แม่น้ำ พู้นน่ะพี่น้อง หลายครับ เป็นฝูงเลยพี่น้องอู้ เป็นร้อย ว้าว พู้นน่ะ ปลาสวาย มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องโอ้สุดยอดเลย พู้นน่ะ
โอ้ย
สุดยอดพี่น้อง มันมีหลายอย่างหลายแนวในนี่ปลานี่ พู้น เขาเอาขนมปังเกลือมันก็ขึ้นมาเป็นฝูงเลยพู้น อ๋อถูกพี่น้อง อุ้ยพ่ออีแม่เอ้ย อาจจะเคยเห็นดิเด้อปลาคือหลายคักแท้ สุดยอด พู้นน่ะ ว้าว มีใครเคยเห็นบ่พี่น้องอู้หลายคัก สุดยอด นี่ พู้นน่ะพู้นน่ะ อ๋อ พูดนะพูดนะพี่น้องเอ้ย
จะป่าแต่ลาย
โอ้สุดยอดเลย โตยาวเกือบเป็นเมตรพูดในนี้พี่น้อง
อุ้ยผมก็
ความใหญ่ โตหนึ่งบ่แม่นเป็นสิบโลพุ่นบ่นี่
นี่ยังตัวนี้ อ้าตัวนี้จะมันตัวบักใหญ่เนี่ย
พุ่นน่ะ โอ้ พุ่นน่ะ หลายนึงพี่น้อง มันลังมาลังมาครับมีคนเกลือเนี่ยสิหลาย พุ่นน่ะ พูน ทางนี้เขาเกลือกันโอ้ยสุดยอดพี่น้องเอ้ย พูด
บ้านเรียกปลาโลมา
เห็นปะ อ๋อถูกความยาวเป็นเม็ดเลยเด้นี่
ตัวเล็กๆเลย หลาย
เป็นตัวเบลอเบลอเลยอ่ะ
อุ้ยมาดูนี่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 
สุดยอดพี่น้องเห็นปะ
เอาไปอะไรวะย่า
อ๋อ
ก็ปรากฏนะ เนี่ยแล้วคนไม่กล้ากินก็อย่างงี้
ไอ้เขาห่วงห้ามปลาเนี้ยปลาวัด
ใช่ ปลาวัดปลาวัดนี่มันลอยไปหอดพุ่นเขาก็ตกก็แหละนี่ของเขาไปทั่วหมดน่ะ
ไม่มีใครเคยกินหรอก มีอะไรแถวเนี้ยเขาไม่ ไม่ไม่ให้เอาแถวเนี้ยเขตวัด
อุ้ยปลาดู
พูดนะพี่น้องเอ้ย อู้ยตัวหนึ่งเป็นสิบกิโล
จะได้มาหาเอาปลามาหาปนน่ะ
สุดยอดพี่น้องเอ้ยพูด เบิ้งเบิ้งเบิ้งมองมองมองเขาเกลือพุ่นพี่น้อง
คนไปพุ่น
ป้าเขาเป็นฝูงเลย อุ้ยสุดยอดสุดยอด พูดนะ
ตัดคนบุกมาจาก
ขนมปังก็ขายใช่ไหม
ขาย
ถุงเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้เด็ก เออก็ไปถามก็ดี ง่าย
อ๋อยี่สิบบาทเดี๋ยวจะเอาอาหารถุงหนึ่งพี่น้อง นี่อาหารเกลือปลา อาหารปลาพี่น้องยี่สิบบาท เดี๋ยวเอาอาหารมา ทำบุญพี่น้อง ยี่สิบบาทเอาอาหารปลาจุดเกลือปลา เออ เออ เอา จะให้แม่บ้านเกลือพี่น้อง
มามามา
ทำบุญนะ เนี่ยตรงนี้แหละ เออ นี่พี่น้อง
ตายมาโทรศัพท์น้ำตาย
อ่ะ มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย นี่ แม่บ้านเพิ่นสิเกลือปลาทำบุญเนาะพี่น้อง นี่เบิ่ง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  ปลาโถเบิ่งพี่น้องมันญาติกันกินนี่แหม อุ้ยเป็นตาสะออนอีหลีตัวนี่ กด คุณน่ะ
ว่าทำไมเจ้าของไม่เอ๋มึง
คุณน่ะ ตัวบะล่มเลย คุณน่ะ เทลงเลย เออ เออ นั่นแหละ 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 โอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นตาสะออนคักอีหลี
ระว่างโต๊ะได้กับน้องจับโอ้โหโน่นโน่นโน่นไปนู่นไปนู่นไป
สุดยอด โคตร
อืม
เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ป๊าดโถแป๊บเดียวเบิด เป็นถุง สุดยอดเลย พูดนะ เบิดแล้วพี่น้อง อ้าวพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ช่วยช่วยกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเด้อ สิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้อง มื้อนี้พามาชมเบิ่งปลาเนาะ มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เอาสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย